สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามเว็บ genustore.com ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวนะครับแกะกล่องกันนะครับ สายรัดข้อมืออัจฉริยะนะครับ เพื่อสุขภาพยี่ห้อ Xiaomi หรือว่ายี่ห้อ MI นะครับ บางคนอาจจะอ่านว่า Xiaomi ก็ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆ ภาษาจีนเนี่ยเขาจะอ่านออกว่า Xiaomi นะครับ นี่นะฮะก็เป็นสายรัดสุขภาพนะครับ รุ่น 2 แล้วนะครับที่ Xiaomi นั้นผลิตออกมานะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกานะครับ บอกเวลาได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสายนะครับ ซึ่งให้ดูที่ ด้านใต้มันนะครับ ซึ่งมันจะมีโค้ดนะครับของ Product เนี่ยเขียนอยู่นะครับ นี่นะครับก็แต่ละคนก็จะมีรหัส ของแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ สายรัดปรับระดับได้นะครับ ก็ลักษณะเหมือนกับนาฬิกาข้อมือนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว อุปกรณ์ชาร์จนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็จะเสียบเข้าไปกับตัว เรือนนะครับของเจ้าตัว Mi Band นะครับ ก็จะชาร์จไฟได้นะครับ เสียบกับ หัวชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือว่าพอร์ต USB ที่คอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับผม แกะออกมาครับ ดันจากด้านล่างนะครับ เพื่อ นำตัวเรือนออกมานะครับ ดู body โดยรอบก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะ real time ตัวเวลาให้เรานะครับ แล้วก็โหมดเนี่ยตรงปุ่ม Home ตรงนี้นะครับ ก็เป็นปุ่ม Switching ตัวการแสดงผลของโหมดนะครับ นับก้าวนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ บอกเวลานะครับ ซึ่งถ้าเรา sync โดยการต่อกับบลูทูธที่สมาร์ทโฟนเราเนี่ย มันก็จะอัปเดตเวลา real time ตรงกับโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ตรงด้านล่างตรงนี้นะฮะก็เป็นที่เสียบชาร์จนั่นเองนะครับผม เราลองมาดูด้านล่างครับ นี่นะครับเขามีชิปนะครับ ตัว ที่ใช้ในการเซ็นเซอร์นะครับ อัตราการหายใจอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างเที่ยงตรงเลยนะครับผมนี่ฮะ หลังจากที่เราใส่นะฮะเข้าไปข้างใน ตัวเรือนเนี่ยนะครับตัวสายเนี่ยนะฮะก็ ใส่เข้าไปได้เลยเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ใส่บนข้อมือของเรานะครับ ทาบไปนะครับ ได้เลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะ เลือกได้นะครับว่าจะใส่ข้างซ้ายหรือข้างขวา แล้วก็ไปเซตโปรแกรมนะครับที่ สมาร์ทโฟนของเรานะครับ ซึ่งเขาก็จะมีแอปให้โหลดนะฮะ สามารถที่จะตั้งค่า tracking นะครับ เกี่ยวกับ กิจกรรมต่างๆนะครับ ในการที่เราออกกำลังกาย ในการวิ่ง ในการนับก้าวนะครับ หรือว่าในการนอนหลับนะครับ แบบ deep sleep หรือว่า light sleep นะครับ เพื่อเอามา มอนิเตอร์นะครับ แล้วก็ประมวลผลนะครับ การจัดการกิจกรรมนะครับ activity ของเราแต่ละวันนะครับ เพื่อให้คุณนะครับมีสุขภาพที่ดีนะครับ ค่อนข้าง โอเคกว่ารุ่น 1 นะครับ มากเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ชิปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการนับก้าวหรือว่าการ เซ็นเซอร์พวกอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยค่อนข้างเที่ยงตรงนะครับ แล้วก็ เขามีชิปวัดนับก้าวเนี่ยก็คือ accelerator meter นะฮะ มันจะอยู่ข้างในเนี้ยนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเที่ยงตรงนะครับ เขาปรับปรุงขึ้นมา นอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็ตัวเรือนเนี่ยนะฮะสามารถที่จะกันน้ำได้นะครับ โดยใช้มาตรฐาน IP67 นะฮะ สามารถที่จะกันน้ำในระดับความลึก 1 เมตรเนี่ย ในระยะเวลาไม่เกิน 30 นาทีนะครับได้นะฮะ ต่อเชื่อมง่ายครับ ผ่านบลูทูธนะครับ แล้วก็ใช้สมาร์ทโฟนผ่านเข้ามาได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการใช้งานกันบ้างนะครับ แอปที่ใช้ก็คือแอป MI Fit นะครับ ซึ่งรองรับทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับ เมื่อโหลดเข้ามาติดตั้งเสร็จนะครับ ก็รันแอปออกมาครับ จะมีให้เราทำการ ลงชื่อนะครับ หรือว่าสมัครสมาชิกก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ อุปกรณ์ของเรากับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ใช้เวลาค้นหานะครับ สื่อสารกันสักครู่นะครับนะฮะก็เมื่อเจอสัญญาณนะครับ ที่หน้าปัดนะฮะก็จะแสดงเป็นเครื่องหมายนะครับ ว่าทำการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อย เราก็กดตอบรับที่ปุ่มโฮมนะครับ เท่านี้เองครับ ก็จะทำการเชื่อมต่อ tracking data ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ หากมีการแจ้งเตือนให้อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ก็รอแป๊บเดียวครับ เครื่องก็จะทำการโหลดข้อมูลนะครับ แล้วก็อัปเดตไปที่ตัวอุปกรณ์ของเรา ในแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นวันเกิดอายุส่วนสูงนะครับ ซึ่งเขาก็จะคำนวณออกมาเป็นกราฟิกของ BMI นะครับ แต่ละบุคคลนะครับ ในนี้สามารถที่จะเซตเป้าหมายในการ ออกกำลังกายนะครับ เป้าหมายในการควบคุมน้ำหนักของเราได้ด้วยนะครับ แล้วก็ tracking ข้อมูลต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการนับก้าวนะครับ การ นอนระหว่างตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็กิจกรรม ระหว่างวันนะครับ สามารถ tracking ได้หมดเลยนะครับ เราสามารถเซตหน่วยได้นะครับ ระยะทางเป็นไมล์เป็นฟุตนะครับ กิโลเมตร หรือว่าน้ำหนักนะครับเป็นหน่วยกิโลกรัมเป็นปอนด์นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็สามารถเซตในเรื่องของด้านความปลอดภัยนะครับ ใช้ร่วมกันในการปลด unlock หน้าจอของสมาร์ทโฟนเราได้ด้วยนะครับผม เราสามารถเซตการแจ้งเตือนจากสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ขึ้นไปยังอุปกรณ์ของเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเรียกเข้าข้อความนาฬิกาปลุกนะครับ แจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันต่างๆนะครับรวมทั้งในขณะที่เรา นั่งนานๆนะครับ ระบบสามารถแจ้งเตือนให้เราออกมา activate นะครับ ขยับร่างกายนะครับ แล้วก็นี่นะครับ แจ้งเตือนแอปพลิเคชันต่างๆครับ บนสมาร์ทโฟนนะครับ โดยการสั่นนะฮะขึ้นไป ที่ตัวอุปกรณ์ของเราได้ด้วย รวมทั้งการเชื่อมต่อ กับ ID อื่นๆนะครับ อย่างเช่น Google Fit นะครับ อย่างนี้เป็นต้น สัญญาณบลูทูธ 4.0 นะครับ ช่วยในเรื่องของการ save พลังงานนะครับ ซึ่งเขาการันตีนะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้ประมาณ 20 วันนะครับ ต่อการชาร์จ 1 รอบนะครับ ก็ถือว่าประหยัดพลังงานค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ และนี่นะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง gadget นะครับ อีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับ ก็แนะนำครับ ลองซื้อหามาใช้ดูนะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกคนนะครับผม